สวัสดีนะครับผมวันนี้คุยกับพี่ๆเขานะครับนะก็โอ้โหซุ่มกันเยอะแต่ละมุมแต่ละมุมหนึ่งตัวกดงานแย่งกัน 20 คนอย่างเงี้ย
50
50อ๋อ50 คนเลยพี่ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคืนนี้จะบันเทิงขนาดไหนนะครับ ของพี่ใช้อะไรครับ
Poco F1 ครับ
Poco F1 จัดเต็ม ของอะไรครับ
OnePlus 8
OnePlus 8 TV Pro
8 Pro ครับ
มี10ครับมี10เดิม
มี10เดิม
ๆกดไม่ลงเลยครับ
มี10อยากออก
เด้งมา5ตัวแล้วครับกดลงจังหวะแรกก็แข็งเหมือนกับอะไรไม่รู้แต่ตาเห็นงานก่อนเนี่ยมันน่าจะมีการขยันวิ่งงานขึ้นเยอะเลย
แบบไหนเห็นงานก่อนเช่นงานราคาแบบไหน
ก็คือ
ยกตัวอย่างขอยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างว่าคนที่ติดสตาร์ก็คือให้เห็นงานก่อนเพื่อน
ในจำนวนต่อกี่ตัวนี้มันทีมันก็เอาเปรียบเข้าไป
บางทีคุณเล่นมาคนเดียวคุณยังกดไม่ลงเลยครับ
ใช้โควต้าได้ไหมแบบใช้โควต้าได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วโน้ตเจ็ด
7มาแล้วครับโน้ต7สวนทุกตัวครับ บอกเงินสดไม่เอาบอกเงินสดไม่เอาใส่นิ้วรัวๆ
โกหกโกหลักฐาน
เขามีหลักฐานเหรอ
เงินสดไม่เอา
หลอกคู่ต่อสู้มากเลยนะคุณอ่ะ
มาหลังสุดนะครับมาหลังสุดนะครับ
ครับผม
เอา
แข็งมากเลยครับ
ไม่มีขึ้นขออภัยด้วยครับ
ไม่มีขึ้นขออภัยเราแบบว่าไปเลยอ่ะ
ทุกคนเห็นนะครับ
อยู่นี่เหมือนหนูว่า
อยู่กับใคร
แข็งอยู่ใคร
ไม่ได้แข็ง
อยู่ใคร
แข็ง
อยู่ใคร
แข็งโป๊กเลย
ครับขออภัยก็ไม่มี
มันเหนื่อยแล้วมันซอยเหนื่อยไม่หรอกเรื่องมันนาน
สวัสดีครับผม
อย่างเดียวป่ะ
วันนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับการเด้งงาน
ไล่เครื่องว่าเครื่องตัวไหนเป็นตัวไหน
นี่ดังคนเดียวเนี่ยดังคนเดียวเห็นไหม
จับนิ้วพอดีเลยจับนิ้วพอดีเลย
ปืนไม่เปิดเสียงอ่ะ
เปิดก็ดังเนี่ย
ไม่ดังเหยียบไม่
ห้าเสียงห้ารุ่นครับ
จับนิ้วพอดีเลยดังคนเดียวเลย
ถามรุ่นเลยถามรุ่นเลย
อันนี้รุ่นอะไรครับ
Redmi Note 7ครับผม
เครื่องนี้ครับ
Poco F1 ครับ
Poco เนี่ยครับ
8 Pro
8 Pro นี่ครับ นี่ครับ
มี10 4ครับมี10
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูการเด้งงานนะครับเผื่อ
ชุดสุดท้ายละ
สงสัยนะครับตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะถ้าใครไปก็ถือว่านิ้วโหดเครื่องแรง
เดี๋ยวใครมาก่อนกันดีกว่า
เข้าเครื่องคนอื่นดี
ผมว่าพ่อใหญ่มาเนี่ย ใครวะ
มาก่อน
ใครมาก่อนเมื่อกี้
ผมมาก่อน
ทำไมคุณไม่ได้อ่ะ
เน็ตเท่าไหร่ครับเน็ตรายเดือนมั้งครับ
เน็ตรายเดือนครับ
ครับเน็ตรายเดือนมาก่อนนะครับผมตามด้วย
เน็ตรายวัน
เน็ตรายวันแล้วครับผม
รายวันนี้120ป่ะครับ
จริงหรือเปล่าเมื่อกี้มาก่อนป่ะ
เดี๋ยวครับ
ผมมาก่อน
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวไปสโลเอาดูอีกที
นี่ก็มีหลักฐานอยู่ หรือว่าไม่อยากจะกดจะซอยยิก
ไหนเฮ้ย
เฮ้ย
เอาอีก2 นาทีไป
เมื่อยไปพร้อมกัน
อีก2 นาทีนะ
โอ้โหคนรีวิวก็เหนื่อยเว้ย
คนรีวิวก็เหนื่อยคนกดก็เหนื่อย
นี่มันต้องหนาวไงมันอย่างน้อยเรา นี่คือร้อนกันทุกคนนะครับอันนี้คือร้อนกันทุกคนนะบอกไว้ก่อนนะ <laughs> วันนี้37องศาเกือบ38นะ
Disqualify
เหนื่อยแล้ว
ตายไปหนึ่งแล้วผม
ถอนไปแล้วครับถอนไปแล้วครับ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งครับโอ้โหงานไม่มาสักตัวหนึ่ง
แต่น้อยยังซอยอยู่เลยแต่ไม่มาเลยครับเหนื่อย
โอ้ วันนี้ก็ล่มครับเดี๋ยวไว้คุยพรุ่งนี้แล้วกันนะครับโอ้ คือวันนี้ตายครับตาย ไม่
วันนี้มาดึกไปหน่อย
ครึ่งชั่วโมงเลยยังไม่มาเลย
ครึ่งชั่วโมงไม่มาสักตัว
วันนี้มาดึกไปหน่อย
เย็นนี้ต้องไปหาหมอนวดครับ
ก็มากันใหม่นะครับโอ้ย
ไปไม่ไป
โอ้เหงื่อแตกแล้ว
ไม่ไปกลับบ้านนะ